สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่อง Noy Ma Share นะคะ วันนี้มา นั่งไลฟ์สดคุยกับเพื่อนๆนะคะ อยู่ที่ ริมทะเลสาบค่ะ วิวสวยๆจากฟินแลนด์นะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชมค่ะ ทั้งที่ไลฟ์สด แล้วก็ ดูย้อนหลังนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันนะคะ เสียงนกค่ะ น้ำไหล ลมเย็นดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ พื้นไม่เสมอกันนะคะ ตั้งกล้องไม่ได้ ก็จะมีสั่นบ้างค่ะ